สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ก็ป้าอ้อยก็จะพาไปเข้าสวนดูซิว่าป้าอ้อยเตรียมอะไรไปมีตะกร้าใส่แล้วก็มีมีดคมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลย ไปพร้อมกันเลยว่าป้าอ้อยจะพาไปทำอะไร ไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ที่ชวนเข้าสวนมานะคะ ก็จะมาให้ดู ว่า เรามาเจอ ดง หางจระเข้นะคะ เผอิญมันก็อันใหญ่ๆแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการตัดเลย เอาอันที่มันใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะได้เยอะๆ อันที่เล็กๆเราก็จะไม่ค่อยเอา อันนี้หลุดเลย เอามาด้วย นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้ที่เรา ได้มาแล้วเราก็เอามาทิ่มๆไว้ในดินเนี่ยแหละ ปล่อยทิ้งไว้สักปีครึ่งปีนะคะ มันก็จะ เยอะมาก เวลาเด็ดมานะคะ ก็จะมียางเหนียวๆเนี่ยมา มีประโยชน์มากนะคะ ว่านหางจระเข้ ทั้งในเรื่องความสวยความงาม รักษาสุขภาพ แล้วก็ รักษาแผลสดได้ด้วยค่ะ แผลสด มีคลิปก่อนๆที่ป้าเคยทำเกี่ยวกับ เอามาทำเจลล้างหน้า เอามาทำ ครีมบำรุงผิวอะไรเงี้ย ใครก็ เข้าไปดูได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ว่านหางจระเข้อันใหญ่ๆดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะเอาไปทำอะไรกันดี พอเราได้ว่านหางจระเข้มานะคะ เราก็จะมาทำการล้าง ข้างนอกก่อน เปลือกข้างนอกเนี่ย เผื่อมันมีฝุ่นละอองอะไรอยู่ เราก็จะล้าง ให้เกลี้ยงก่อนเลยนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ ก็คือจากสวนบ้านเรานี่แหละ เอาข้างๆออกเลย ว่านหางจระเข้นะคะ ยิ่งก้านใหญ่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะ แล้วก็เอามาทำวุ้นได้ เยอะมากอะแต่ถ้าอันเล็กๆเนี่ย ก็จะ เนื้อจะน้อย เราก็ต้องหาก้านที่มันใหญ่ๆ มันจะลื่นหน่อยนะคะ เพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ย หั่นเป็นท่อนละกันจะได้ปอกง่ายขึ้น มีดก็ต้องเป็นมีดที่คมๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ว่านเขาจะ ก็ไอ้ที่วุ้นๆเขาเนี่ยมันนิ่ม แล้วก็เวลาปอกก็จะยากหน่อย บางคนเขาบอกว่าให้เอาช้อน เดี๋ยวเราลองดูช้อนดูนะคะ ช้อน ตักเลย โอ้อย่างนี้ง่ายดีอ่ะ ปาดข้าง แล้วก็ ปอกข้างบน แล้วก็เอาช้อนดีกว่าง่ายกว่า วิธีการปอก ว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะปอกปาดทั้งข้างแล้วก็ ปาดทั้งบน แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ตัก ได้แบบยาวๆเลย อันนี้เราไม่ได้ตัดครึ่งนะคะ บางคนมีวิธีปอกยังไงที่มันสะดวกสบายก็ตามสะดวกเลยนะคะ เพราะว่าไม่ฟิกเรื่องการปอก บางคนกลัวยางไม่มียางนะคะ มียางก็มีตอนที่เราตัดมาเนี่ย เขาจะมียางเหลืองๆ แต่เราก็ล้างออกไปหมดแล้ว ว่านหางจระเข้มีประโยชน์ทั้ง ทางด้าน สุขภาพนะคะ ทางด้านภายนอกแล้วก็ภายใน ภายนอกนี่ก็ใช้รักษา แผลผุพอง โดนน้ำร้อนลวกหรือโดนไฟไหม้ก็เอาเนื้อวุ้นๆเนี่ยมาโปะ มันจะเย็นค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแผลสด โดนมีดบาดหรือว่าโดนอะไรที่เลือดออกเราก็ เอาวุ้นๆเนี่ยไปแปะ แผลก็จะหายไว ประโยชน์เขามีมากมายนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากินไปก็จะรักษาด้าน โรค กระเพาะ แผลในกระเพาะอาหาร รักษาหลายโรคค่ะ ไปเปิดดูใน Google ได้เลยนะคะ ประโยชน์เขามากมาย เขาบอกว่าคนที่เป็น ริดสีดวงทวารก็ใช้ได้นะคะ เขาให้เอาวุ้นๆเนี่ย ไป โปะตรงแผลที่เป็นริดสีดวงอ่ะ มันจะเย็น มันก็เหมือนเราเป็นแผลสด เพราะว่าคนเป็นริดสีดวงเนี่ย เขาจะ ลำไส้มันเหมือนว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันเหมือนแผลสดอ่ะ ก็เอาใส่ลงไปที่ทวารหนักเขาก็จะรักษาได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่เป็นวุ้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นเลยค่ะ ตอนนี้เรา หั่นได้เลยนะคะ เพราะว่าหั่นแล้วก็ให้เล็กๆเหมือนลูกเต๋าอะค่ะ ไม่ต้องเล็กมากเพราะเดี๋ยวตอนเราเอาไปล้างเมือกเนี่ย มันจะเล็กลงไปกว่านี้อีก ตรงนี้ก็จะ ตัดกลางสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าก้านเขาใหญ่มาก ส่วนมากคน โบราณเขาจะมีติดไว้ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่า มันรักษาแผล ภายนอกได้ภายในได้มีประโยชน์เยอะค่ะ ว่านหางจระเข้ ปลูกไว้กอหนึ่งก็สมมุติว่าเราเอามากอหนึ่งเนี้ย เราไม่ต้องดูแลอะไรเลยปลูกเขาไว้แล้วก็ ทิ้งเขาไว้อย่างนั้นเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ทน แล้วเขาก็จะแตกเยอะแยะอย่างของป้าที่ไปเก็บมันมา ตอนแรกป้าได้มาจากบ้านอา ก็เอามาทิ่มๆไว้ที่ดินนั่นแหละ ลืมไปสักปีเดียวอะเต็มขยายเต็ม แล้วก็ตายยากด้วยทนแดดทนฝน น้ำท่วมก็ไม่ตาย ถ้าใครมีว่านหางจระเข้อยู่ที่บ้านก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เขาเอาไปขายใส่ขวดขาย อันนั้นนะเขาก็คงอาจจะผสมอะไรๆมาเยอะแยะ แต่ถ้าเราทำกินเองเนี่ย เราก็ไม่ผสมสารกันบูด เราทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ถึงเวลา ให้มันเย็นๆแล้วเราก็มาดื่ม หลังจากทำงานหรือว่าคนในบ้านไปทำงานมา ก็เอามาให้ดื่ม หวานเย็นชื่นใจนะคะ แล้วก็จะมี กุ๊บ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 ของเนื้อ นี่ค่ะ เราก็จะได้เนื้อของ ว่านหางจระเข้ที่เป็นวุ้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้าง เมือกให้ออกเลย เราก็จะใส่เกลือลงไปเพื่อล้างเมือกเขาออกนะคะ ก็เปิดน้ำ ล้างกับกระชอนเนี่ยค่ะ ขยำขยำเนี้ยให้เมือกเขาออกไปกับกระชอน ล้างหลายๆน้ำจนคิดว่าเมือกมันหมดแล้วนะคะ เหลือแต่เนื้อล้วนๆเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเมือกออกไป นี่ค่ะ เราล้าง ว่านหางจระเข้มาได้แล้วนะคะ ก็เราก็ล้างเมือกออกหมดแล้วค่ะ แล้วก็ที่เราจะทำน้ำต้มน้ำก็ไม่มีอะไรมาก มีน้ำตาลทรายที่ ไม่กัดสีนะคะ แล้วก็ใบเตยหอม ใบเตยหอมเนี่ยเราจะใส่ลงไปในหม้อที่เราต้มน้ำเลยนะคะ ไม่มีอะไร ยุ่งยากมากค่ะ เพราะว่าเราทำแค่ ว่านหางจระเข้ ไม่ใช่เชื่อมนะคะ เป็นแบบลอยแก้วอะค่ะ นี่บางคนสะดวกก็ใช้เตาแก๊สรวดเร็วทันใจ บางคนไม่สะดวกก็ ใช้ กระทะไฟฟ้าหรือว่าหม้อ ต้มสุกี้ อันนี้ใช้หม้อต้มสุกี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเนี่ย เมื่อกี้เราใส่ไปช้อนหนึ่งแล้ว อันนี้ใส่ไปช้อนหนึ่งนะคะ เราจะใส่2ช้อน เสร็จแล้วก็คน คนให้น้ำตาลเนี่ยเขาละลาย แล้วก็เอาว่านหางจระเข้ที่เราล้างไว้เนี่ยใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็คน แล้วก็ต้ม ไปอีกประมาณสัก5นาทีค่ะ เพื่อให้ว่านเขา ลอยขึ้นมา เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ต้ม ประมาณอีกสัก5นาที ไม่ต้องพลิก 5-6 นาทีอะไรก็ได้ค่ะ พอครบประมาณสัก 5-6 นาทีแล้วเราก็ ใส่แก้วเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะว่าน่ากินมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า น้ำมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราชิมแล้ว ก็เลยใส่น้ำตาล เพิ่มไปอีก ช้อนหนึ่ง น้ำ1ลิตรกับ น้ำตาลทรายเนี่ย3ช้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปแช่ตู้แล้ว มันก็อาจจะแบบจืดลงไปบ้าง มันก็จะเป็นรอยอย่างนี้เลย แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เอาไป แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็น หรือว่าบางคนที่พอมันเย็นแล้วเนี่ย เราก็เอาน้ำแข็งใส่ กินเย็นๆชื่นใจค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย